รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจสร้างไทยไปด้วยกันกับอีกหนึ่งโครงการตามศาสตร์พระราชานะคะ กับโครงการโคกหนองนาโมเดลค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่นี่จะมีการดำเนินโครงการนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมในพื้นที่กันค่ะ โคกหนองนาโมเดลค่ะคือการจัดพื้นที่ให้เหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ให้สอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆค่ะ โดยแน่นอนค่ะจะต้องมีองค์ประกอบอย่างโคกหนองและก็นาค่ะ เพื่อทำเป็นการเกษตรแบบผสมผสาน อย่างวันนี้ที่เรานำคุณผู้ชมมาชมนั่นคือแปลงโคกหนองนาของคุณวาสนาวงศ์สมัย ที่อำเภอบางสะพานและในวันที่เราถ่ายทำต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นที่ของโคกหนองนาที่นี่ ประสบกับปัญหาน้ำท่วมค่ะทำให้พืชผลทางการเกษตรไม่ได้เจริญงอกงามเท่าที่ควร แต่เขาก็ยังมีการทำแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่ต้องใช้ในการเกษตร แถมยังมีการต่อยอดให้กับสมาชิกในชุมชนด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในพื้นที่ของโคกหนองนากันแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าที่นี่มีการดำเนินการอย่างไรกันบ้างอยู่กับคุณพี่วาสนาวงศ์สมัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเมื่อสักครู่มีโอกาสเดินชมในพื้นที่ของโคกหนองนา แต่ต้องถามพี่หนาก่อนเลยว่าเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโคกหนองนาได้ยังไงคะ
ก็เริ่มจากเมื่อก่อนบริเวณนี้พี่จะมีที่ดินอยู่ประมาณ10 กว่าไร่ ส่วนหนึ่งก็เป็นสวนยางซึ่งปลูกยาง
ค่ะ
ส่วนที่ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นเดิมๆจะเป็นที่นา เมื่อก่อนทำนาแล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำไม่เพียงพอในการทำนา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่ว่างเปล่าไว้สำหรับเลี้ยงวัว
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ ด้วยใจที่เรารักในศาสตร์พระราชาชอบทำเกษตร ก็มีทางพัฒนาชุมชนอำเภอบางสะพานได้มีโครงการ ให้สมัครขุดโคกหนองนา ด้วยใจที่จะชอบอยู่แล้วก็สมัคร
ค่ะ
ค่ะ ก็ไปสมัครแล้วก็มีการได้ไปอบรม เกี่ยวกับการ ทำโคกหนองนา ตามศาสตร์พระราชาตาม เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ด้วยความที่เรามีใจรักอยู่แล้วชอบ ก็ กลับมา ก็ได้ดำเนินการ ขุดนะคะ โดยทางพัฒนาชุมชนเข้ามาปรับพื้นที่แล้วก็ขุดโคกหนองนา ในโคกหนองนาก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของโคก
ค่ะ
ค่ะ โคกก็คือตัวนี้ค่ะก็
ค่ะ
เป็นโคก ทำที่สูงไว้ตั้งถังน้ำเพื่อสูบน้ำใส่แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาใช้ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยได้หรือว่าเราจะทำคอกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็ได้บนโคกนะคะ
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นหนองก็คือเป็นแหล่งน้ำค่ะตรงนี้เป็นแหล่งน้ำก็จะมีหนองสองหนองนะคะอันนู้นหนองเล็กอันนี้หนองใหญ่
ตรงนี้ที่เราอยู่ ค่ะ ค่ะ
ก็ปล่อยปลา ในนี้ปล่อยปลาเลี้ยงปลานิล
อืม ค่ะ
ในส่วนของนาก็จะมีคลองไส้ไก่รอบๆสามารถเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงอะไรได้ในนี้ค่ะ
ค่ะ
และตรงนานี่ก็ในช่วงฤดูกาล นาก็ทำนา พอช่วงไม่ได้ทำนาเราก็สามารถประยุกต์เป็นแปลงผักปลูกผัก ระยะสั้น
ค่ะ
ค่ะผักคะน้าผักกาดผักอะไร เอาไว้ทานเองได้
ค่ะเริ่มทำมานานยังคะตัวของโคกหนองนาตรงนี้
ค่ะ เริ่มทำตัวโคกหนองนาใช่ไหมคะสมัครเมื่อปี63ก็ได้ขุดเมื่อปี64เดือนพฤษภาปี64ค่ะ
ค่ะ
หลังจากดำเนินการขุดเสร็จแล้วก็ปลูก พืชปลูก อันเนี้ยที่เห็นเนี่ยค่ะมะพร้าวมีมะพร้าวในใจนะคะด้วยใจที่รักศาสตร์พระราชาอยากทำตามศาสตร์พระราชาเพื่อความ
ค่ะ
พอเพียง
ค่ะ
คือพอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็นนะคะก็ดำเนินการปลูกพืช5ระดับ
ค่ะ
โดยการชั้นสูงชั้นกลางชั้นเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็ใต้ดินก็ปลูกบนเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ ปัญหาก็จะมีปัญหาในเรื่องของดิน
ค่ะ
พอเราปลูกแล้วก็ปลูกครั้งแรกมันก็ตายมันไม่โตเพราะว่า
อืม
ดินมัน เป็นดินชั้นล่างที่เรา
เป็นดินอะไรคะเป็นดินทรายหรือว่า
มันเป็นดิน ถ้าเป็นหน้าดินอย่างเงี้ยปลูก
ค่ะ
ถ้าเป็นหน้าดินเดิมๆนะคะปลูกมันก็โตตามบริบทของมันแต่ว่าเนื่องจากการขุดโคกหนองนาต้องเอาดินจากชั้นล่างขึ้นมาโปะไว้
ค่ะ ค่ะ คือเราต้องขุดจากหนองจากบ่อของเราเนี่ย
ใช่ จากบ่อ
มาโปะมาเป็นโคก
มาโปะ ให้เป็นโคก
ค่ะ
แล้วก็เราปลูกพืชบนโคกทีนี้ปัญหาอุปสรรคมันก็จะ
ค่ะ ก็คือดินก็จะ
เกิดในเรื่องของ ดินมันจะเหนียวกลับ
ทำให้ต้นไม้มันไม่โต
รากของพืชมันจะเดิน
ค่ะ
ลำบากเดินไม่ได้มันก็เลยไม่โต
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรับ ด้วยการ จะทำยังไงให้พืชของเราได้โตได้อะในเมื่อเราขุดแล้วเราอยากทำเห็นแบบมีพื้นที่สีเขียวตรงนี้พืชชั้นสูงชั้นกลางชั้นเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ ค่ะ
ทำปุ๋ยเพื่อ
ทำเอง
ทำเองค่ะเพื่อเอามาขุดหลุมให้กว้าง50ลึก50แล้วก็เอาปุ๋ยใส่
ค่ะ ค่ะ
ผสมกับดินแล้วก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็ปลูก มันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นพืชมันมีความเจริญเติบโตดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างที่ช่วยได้ช่วยให้ในดินมีไนโตรเจน เยอะแล้วก็ สร้างมีธาตุอาหาร มีแร่ธาตุที่ช่วยจุลินทรีย์ช่วยสร้างธาตุอาหารให้พืชก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะ
เราทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ผสมน้ำ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1บัวแล้วก็รดโคนต้นไม้นะคะสักอาทิตย์หนึ่งเราจะเห็นผลว่าต้นไม้มันมีความ สดชื่นขึ้นใบเขียวขึ้นเริ่มโตขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มจากการที่ลองทดลองปลูกก่อนแต่ว่าได้รับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอุปสรรคในการดำเนินงานก็เลยมีการทำเองทีนี้อย่างอีกหนึ่งอย่างเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวของพืชผักต่างๆนี่ยังไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ
พบว่าเจอน้ำท่วมด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็น้ำท่วมในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน10 กว่าวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะว่าท่วมมันก็ไม่ถึงเชิงกับน้ำท่วมนะคะมันเป็นน้ำหลากที่เวลาน้ำหลากไหลมาล้นมาจากห้วยหนองคลองใหญ่แล้วน้ำระบายไม่ทันมันก็
ค่ะ ค่ะ
จะ เข้ามาแล้วก็ล้นเข้ามาในนี้ค่ะล้นเข้ามาแล้วก็มาคึงต้องใช้แบบ
ค่ะ
สูบออกกันเพราะว่าเข้ามาแล้วมันเป็นคันลึกมันก็ออกไม่ได้น้ำออกไม่ได้ก็สูบออกค่ะก็แช่ต้นไม้ตายไป
ค่ะ อืม
บางส่วน
ค่ะก็ทำให้ได้รับผลกระทบที่ตามมานะคะแต่ว่า
ค่ะ
คือนอกจากทำโคกหนองนาโมเดลแล้วคือพี่วาสนาเดิมทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เดิม
ตอนนี้ยังทำอยู่ใช่ไหมอาชีพนี้
ค่ะ
คือทำอาชีพอะไรคะ
เดิมก็ทำอาชีพ เป็นคนที่ชอบแบบ ทำแบบสัมมาชีพ หยิบยกอะไรที่เป็นวัตถุดิบในชุมชนเอามาแปรรูปแล้วก็ขาย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คือนำ
สร้างรายได้ไม่
สร้างรายได้ในชุมชน
ค่ะ
มาแปรรูป
ค่ะ
ก็ทำโคกหนองนาด้วยผสมผสานกันไปแสดงว่าอย่างนี้ต้องมีคนเข้ามาศึกษาข้อมูลเป็นลูกมือเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีทางพัฒนาชุมชนอำเภอค่ะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพแล้วก็สนับสนุนในเรื่องวัสดุอุปกรณ์การเรียนรู้การเครื่องมือการทำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่านี่ก็คือจุดเริ่มต้นของโคกหนองนาโมเดลนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูในจุดของ กองปุ๋ยที่ทำเองนะคะว่าปุ๋ยที่นี่เขาทำไว้อย่างไรบ้างแล้วก็มาใช้ในพื้นที่อย่างไรรวมไปถึงว่าวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ควบคู่กับการทำการเกษตรค่ะนั่นคือเรื่องของปุ๋ยพี่วาสนาเขาก็มีการผลิตปุ๋ยเพื่อใช้ในแปลงเกษตรเองจะเป็นปุ๋ยอะไรนั้นไปที่กองปุ๋ยกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูตรงด้านนี้ใช่ไหมคะพี่วาสนา ตัวนี้คือกองปุ๋ย
ค่ะ
กองปุ๋ยนี่คือทำจากอะไรบ้างอะคะ
ทำจากเศษฟางมูลสัตว์ขี้วัวแล้วก็มีกากน้ำตาลมีพอดอ1ผสมแล้วก็ปุ๋ยยูเรีย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยที่เราใช้ในพื้นที่เราเลย
ใช่ค่ะทำใช้ในพื้นที่โคกหนองนาแล้วก็ในสวนนี่แหละค่ะ
ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
คือเศษทุกอย่างเรามารวมกันตรงนี้หมดเลย
ค่ะ มีเศษหญ้าเศษฟางที่เราตัดจากในสวนแล้วก็เอามา
อันนี้พี่หนาบอกว่าเรากลับกรองไปแล้วหนึ่งรอบ
ค่ะ ค่ะ
เปิดดูได้ไหมคะอันนี้
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อ่ะเราลุยกันเลยค่ะ
ค่ะ เปิดอันนี้
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ต้องกลับอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
ต้องกลับอีกรอบนึง
จ้ะ เนี่ยมัน
อันนี้คือกองปุ๋ย
ยังร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่
ค่ะ
เราคุยให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วเราต้อง อีกนานขนาดไหนถึงจะใช้ได้
อันนี้อีกประมาณ7 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ
7 วันก็คือเอาไปใช้ในพื้นที่ของโคกหนองนาของเราทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปใช้รองก้นหลุมเราก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
พอไหมคะ และโดยปกติถ้าเราหมักรอบหนึ่งเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหน
ก็ประมาณ ถ้าเป็นฟางเก่าๆอย่างนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแต่ถ้าเป็นเศษใหม่ๆก็ประมาณ2
เดือนหนึ่ง
เดือน
2 เดือน
ค่ะ
ถึงจะเอาไปใช้ได้ อันนี้ก็อีก7
ค่ะ
วันนะคะคุณผู้ชมก็ใช้ได้อันนี้ก็คือ
ค่ะอันนี้ก็อีก7 วันก็ใช้ได้
ตัวปุ๋ยที่เราก็ทำเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งอย่างที่พี่วัฒนาบอกว่าทำเองด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งอย่างที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของโคกหนองนากันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำในพื้นที่ของโคกหนองนาตรงนี้นะคะเราอยู่กับหนึ่งในสมาชิกในชุมชนของเราด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเรามาเริ่มการทำน้ำหมักใช่ไหมคะพี่หนา
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์ เราต้องใช้อะไรบ้างแนะนำอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
ค่ะ ส่วนประกอบก็คือมีไข่2 ฟองนะคะไข่ดิบ2
ไข่ดิบ
ฟองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
กะปิ
กะปิ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำปลา4 ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำปลา4ช้อนโต๊ะ
แล้วก็ เริ่มจากการ ตอกไข่
ไข่2 ฟอง
2 ฟอง
นี่ไม่ห่วงสุดเลยเนาะ
ไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงค่ะ
บอกหมดเลย
<laughs> ไข่2 ฟอง
ไข่2 ฟอง
นะคะ ตีไข่ให้ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากัน
ค่ะ
ไข่ขาวไข่แดงเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำปลา
ค่ะ
เติมน้ำปลา แล้วก็เติมด้วยความอร่อย
ค่ะ
ของชูรสนะคะ
ค่ะ
อันนี้อร่อยอร่อยทั้งพืชทั้งคน <laughs> คนให้เข้ากัน ตามด้วยกะปินะคะกะปิแกง
กะปิ
กะปิแกงหรือจะใช้เป็นน้ำปลาร้าก็ได้นะ
กะปิ อ๋อ
ค่ะถ้าทางอีสานก็จะใช้น้ำปลาร้าแทนกะปิ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใส่ลงไป
ส่วนผสมเขาเรียกอะไรอะชุดหนึ่งเซตหนึ่งแบบเนี้ยเราสามารถใช้ได้ประมาณกี่ขวดได้คะ
เซตหนึ่งแบบนี้ก็ประมาณ10 ขวดค่ะ
โอ้ได้เยอะเนาะ
ค่ะ กลิ่นหอมละ ทีนี้ก็เติมลงไปขวดละ 1ช้อนเติมลงไปเลย
เติม
ค่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงต่อต้องเขย่าเหรอต้องเขย่าไหมอะ
เขย่าค่ะเขย่า1ช้อนโต๊ะเขย่าและก็นำไป
เช็คค่ะใช้เวลาการเช็คได้เลยค่ะคุณพี่ มันก็จะเป็นน้ำแบบขุ่นๆเนาะ
ค่ะ ค่ะน้ำออกขุ่นๆเราเขย่าแล้วก็นำไปตากแดดหรือว่าจะผูกเชือกห้อยแขวนให้แสงผ่านได้
เชิญค่ะ
ให้โดนแสง ทุกส่วนนะคะ
ทุกส่วนต้องตากแดดให้โดนค่ะ
แต่ถ้าเราใช้วางกับพื้นเราจะต้องกลับ เราจะต้องคอยกลับให้ ทุกส่วนโดนแดดโดนแสง
อ๋อก็คือถ้าวาง กับพื้นก็ได้แต่คือต้องหมุนให้ตัวขวดเขาเนี่ยโดนแสง
โดนแสงค่ะ
แล้วคือระยะเวลาขนาดไหนเราถึงจะใช้ประโยชน์ได้อะคะ
ระยะเวลาขึ้นอยู่กับ ถ้าสีของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเร็วก็จะ
ค่ะ
ภายใน15วันก็จะใช้ได้แต่ถ้าไว้ได้สัก1เดือนก็จะ
15 วันก็ใช้ได้ ดีกว่าใช่ไหมก็คือใช้ถ้าไว้นานก็จะดีกว่า
ดีกว่าค่ะคุณภาพก็จะดี ค่ะ
อยากทราบว่าในส่วนของการที่จะนำไปใช้เนี่ยค่ะเราใช้ยังไง
ใช้
เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราไปใช้กับพืชผักยังไง
เมื่อเราได้แล้วใช้กับพืชสมมุติเป็นพืชผักสวนครัว
ค่ะ
พืชผักสวนครัวนะ
ค่ะ
น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ผสมกับน้ำประมาณ 15-20 ลิตร
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นพืช ใหญ่ๆอย่างต้
ไม้ยืนต้นอ่ะฮะ
นไม้ยืนต้นอย่างต้นแคหรือว่าฝรั่งเราก็ใช้สัก10 ลิตร
ค่ะ
น้ำ10 ลิตรต่อ1ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
รดได้ตั้งแต่ใบถึงรากเลยค่ะเพราะว่าตัวจุลินทรีย์ตัวนี้จะไปช่วยในการ
ค่ะ
สร้างธาตุอาหารให้พืชช่วยตรึงไนโตรเจนเพิ่มไนโตรเจนในดินเพื่อสร้างจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืช
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะช่วยสร้างธาตุอาหารทำให้รากพืชแข็งแรงแล้วก็ดูดซึมอาหารได้ดีเพื่อไปเลี้ยงต้น
ค่ะ
ให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ
นี่ก็คือการทำ เขาเรียกอะไรนะ
น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะลืมไปหลายๆรอบน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราจะพี่ๆก็จะนำไปผูกแบบนี้นะคะเพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อไปแต่ว่าที่นี่ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะ
ไม่หมดฉัน จะได้2 ขวดนั่นแหละ
มากันในรูปแบบของชุมชนแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าเขามีการนำ ผลิตภัณฑ์ในชุมชนมาแปรรูปบอกว่าที่นี่มีการทำกล้วยตากด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าที่นี่จะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชนอย่างไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมทั้งหมดบรรจุลงในขวดแล้วนะคะเราก็นำขวดจุลินทรีย์มาตากแดดพี่วัฒนาบอกว่าจะวางที่พื้นก็ได้ค่ะแต่ถ้าจะให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ดีก็ควรใช้วิธีการแขวนแบบนี้ค่ะเพราะว่าจะทำให้แสงแดดส่องได้ทั่วถึงทั้งขวดค่ะ โคกหนองนาโมเดลที่นี่ค่ะนอกจากจะเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ยังเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนอีกด้วยภายใต้แบรนด์กล้วยตากห้วยแก้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลไม้เกษตรยั่งยืนค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรามาดูการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชนกันบ้างนะคะ วันนี้บอกว่าจะมีการทำเรื่องของกล้วยตากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถามก่อนกล้วยตากเนี่ยมันเริ่มมาได้ยังไงทำไมมีโคกหนองนาถึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยตากในชุมชนแบบนี้คะ
ค่ะก็เนื่องจากในชุมชนของเราอ่ะมีวัตถุดิบคือกล้วย
ค่ะ
น้ำว้ากล้วยเล็บมือนางเนี่ย โดยปลูกกันทุกบ้านนะคะกินปลูกแล้วก็กินบางทีเรานำมากินสดๆอ่ะมันก็ไม่หมดมันก็เหลือบางทีนำไปขายก็ได้หวีละ10
ค่ะ
บาทอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรานำมาแปรรูปมันจะได้หวีหนึ่งประมาณ50-60 บาท
อ๋อ
ค่ะก็เลยอยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบที่มีในชุมชนเราก็เลยนำมา
ค่ะ
ตั้งเป็นกลุ่มในชุมชนนะคะเรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
สัมมาชีพชุมชนบ้านห้วยแก้วแล้วก็
ค่ะ
เรามาทำกล้วยตาก
ค่ะ
ขายค่ะจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป
อืม อืม
ได้จดเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วก็ ขายใน
ค่ะ
ร้านค้าชุมชนแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องใช้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
มีอุปกรณ์ยังไงบ้างคะ
อุปกรณ์ก็มีกล้วยมีตะแกรงมีตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบก็คือกล้วยเนี่ยต้อง ของเราเนี่ยจะปลอดสารตั้งแต่ ด้วยการที่เรา ปลูกเองในชุมชนโดยไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เรานำมาบ่มกล้วยเราก็บ่มโดยการที่ ชำแหละกล้วยเป็นหวีๆนะคะระวางเรียงเรียงเรียงแล้วก็ผ้าห่มคลุมเพื่อไม่ให้แมง
ค่ะ
ไม่ให้ตัวแมงอะไรมาชอนชัย
ค่ะ
ค่ะแล้วให้สุกพอประมาณขนาดนี้ค่ะสุกพอประมาณไม่ต้องงอมมากสุกพอประมาณเราก็นำมาปอกใส่ตะแกรงแล้วก็นำไปใส่ในตู้
ค่ะ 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 ตู้อบพลังแสงอาทิตย์ค่ะ
อบ ค่ะพลังแสงอาทิตย์ นะคะ ปอกอย่างเงี้ยแล้วก็ตากประมาณสัก4 หรือ 5 วัน
ค่ะ
พอกล้วยเริ่มผิวเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะเราก็จะนำเอากล้วยเนี้ยมาตัดแต่งหัวท้ายแล้วก็มันจะมีเส้นใยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตัดแต่งหัวท้ายแล้วก็ เราจะคลึงให้มันออกแบนๆหน่อยแล้วก็นำมา
อืมค่ะ
นำเอากล้วยมา ล้างน้ำเกลืออ่อนๆ
ค่ะ
เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ป้องกันการเกิดเชื้อรา
ค่ะ
เนื่องจากน้ำเกลืออ่อนๆจะช่วยในเรื่องของการเกิด
ค่ะ
เชื้อราได้ถ้ากล้วย ที่แห้งแล้วไปพบกับความชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ค่ะ
หลังจากเราล้างแล้วเราก็ไปตากอีกสักประมาณ1 วัน แล้วเราก็จะนำมากล้วยมาหนีบให้แบนๆหนีบให้แบนๆหรือว่าเราจะใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
ตากให้แห้งโดยที่ไม่ต้องหนีบก็ได้แต่ว่ารสชาติมันจะไม่อร่อยเหมือนกับที่เราหนีบ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบถ้าเราตาก กลมๆมันเหมือนไม่ได้ไปยุ่งไปอะไรมันเหมือนไม่สุกถึงข้างในอะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะได้เป็นผลิตภัณฑ์กล้วยตาก
ค่ะ ค่ะแล้วก็
อย่างที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะพี่เนี่ยอันนี้คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือ ที่กล่าวมาแล้วไงคะ
นี่เลยก็คือพอเราไปอยู่ในตู้อบพลังแสงอาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็จะเขาเรียกอะไรนะหนีบให้เขาแบนๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ หนีบ ค่ะจะมีตัวหนีบ อุปกรณ์อันนี้นะคะมันจะมีไม้หนีบค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์ก็จะมีไม้หนีบ
หลายวันเหมือนกันนะกว่าจะได้เนี่ย
ค่ะใช้เวลาก็ประมาณ อย่างน้อยก็8 วัน
โอ้โห
กว่าจะได้เป็นกล้วยตากที่อร่อยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรา ก็เคยเห็นอยู่นะบางที่เขาก็ตากแค่4-5 วันแต่ถามว่ารสชาติมันอร่อยไหมก็ไม่อร่อยนะมันเหมือนยังไม่สุกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมของธรรมชาติเลยจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยตากห้วยแก้วนี่นะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
บอกตากธรรมชาติพลังงานแสงอาทิตย์สดใหม่ปลอดสารนะคะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่การบ่ม
เขาบอกว่ามีอันนี้ เป็นดองน้ำผึ้งพริกไทยดำ
ค่ะช่วยให้เพิ่มกำลังวังชา
สงสัยมากกล้วยตากดองน้ำผึ้งอันนี้เข้าใจแต่พริกไทยดำนี่คือมันมีส่วนผสมยังไงได้ยังไงคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คือคิด
พริกไทยดำเมื่อผสมกับน้ำผึ้งกล้วยกับน้ำผึ้งมันจะช่วยเพิ่มกำลังวังชาให้ส่วนมากผู้ชาย <laughs> เขาจะชอบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพิ่งจะรู้นะ
<laughs> เพราะว่ากินกันแล้วมันเกิดความกระชุ่มกระชวย
ว่าคือ อันนี้ผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะคะจะเห็นได้ว่ามีเป็นกล้วยมีเป็น
ค่ะ กล้วยตากแห้ง
พริกไทยดำ
อันนี้ถ้าเราจะเอาไปผสมดองในน้ำผึ้ง
มีด้วย นี่พริกไทย ค่ะ
เราต้องตากให้แบบแห้งเนื้อแข็งเลย
ค่ะ
ให้แห้งเลยแห้งกว่ากล้วยตากธรรมดา
ค่ะ
จากกล้วยตากธรรมดาตาก8 วันอันนี้ก็ต้องอย่าง10 วัน
10 วัน
ให้เนื้อแห้งเลยแล้วก็มาหั่นชิ้นพอเหมาะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ขวดโหล แล้วก็ ทุบพริกไทยดำโรยลงไปหลังจากนั้นน้ำผึ้งเติมลงไปให้เต็มขวด
ค่ะ ค่ะ ก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าหาซื้อได้ที่กลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านห้วยแก้วนะคะสามารถมาซื้อได้นอกจากนี้ยังมีเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่อบแห้ง
ค่ะ
อันนี้ก็ทำด้วยเช่นกัน
ทำค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเป็นผลิตภัณฑ์หญ้าหวาน
หญ้าหวานอบแห้งชงดื่มค่ะ
หญ้าหวานอบแห้งชงดื่มอันนี้ช่วยอะไรคะเรื่องหญ้าหวาน
อันนี้ช่วยในเรื่องของลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ช่วยบำรุงตับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยสมานแผลทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายสามารถหาซื้อกันได้นะคะทีนี้ช่องทางของการติดต่อสื่อสารหากจะมา นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโคกหนองนาโมเดลหรืออาจจะมาในกลุ่มของสมาชีพตรงนี้สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ติดต่อได้ตามฉลากนี้เลยค่ะมีเบอร์โทร
ค่ะ อันนี้มีเบอร์โทรให้แล้วนะคะ 0854265980 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่วาสนาวงศ์สมัยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ที่หน้าจอนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวจะให้คุณพี่ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดนึง ท่านใดที่สนใจอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ในการทำโคกหนองนาโมเดลเต็มตัวหรอก
ค่ะ
แต่อยากจะทำตามศาสตร์พระราชาอยู่อย่างยั่งยืนตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องที่ชมรายการแล้วก็เกษตรกรทั้งหลาย การที่เราจะน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะโดยการประยุกต์ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาคือเราไม่จำเป็นต้องมีเนื้อที่ ถึง1ไร่ก็ได้มี1งาน2งานเราก็สามารถนำมาประยุกต์สัดส่วนทำได้นะคะอย่างน้อยๆเราก็ได้มีส่วนในการ สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับโลกและก็ได้ผลิต และบริโภคผักผลไม้ปลอดภัยในครัวเรือนอย่างที่เราทำกันเนี้ยนะคะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวน ให้ พี่น้องเกษตรกร ได้ทำโครงการดีๆอย่างนี้นะคะทำด้วยใจทำแล้วมีความสุขค่ะ
ค่ะ
สุขภาพดี เขาเรียกว่าผักปลอดสารอาหารปลอดพิษชีวิตปลอดภัยร่างกายก็เป็นสุขนะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่วัฒนามากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางภาครัฐกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เข้ามามีส่วนสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ของชุมชนตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะมีการต่อยอดเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปพบกับทางด้านของพัฒนาอำเภอกันค่ะ
ผู้ที่สนใจนะคะในเรื่องการทำโครงการ เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเขาเรียกว่าพื้นที่ ต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นศาสตร์พระราชาที่สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชนได้มีศูนย์เรียนรู้ในการใช้ศาสตร์พระราชาในการที่จะน้อมนำมาเพื่อให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาเอง ด้วยตัวเขานะคะ ตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักค่ะ ถ้าเผื่อใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทุกอำเภอทั่วประเทศนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการดำเนินงานตามศาสตร์พระราชากับความพอเพียง พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็นนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ